เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมือง นะครับที่มีนักการเมืองสองฝ่าย เกี่ยวข้องกับ นักโทษเทวดา นะครับซึ่งเป็นบุคคลพิเศษ ไม่ใช่พิเศษธรรมดา โกงทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็สารภาพว่าทุจริตคอร์รัปชัน จริง นะครับแต่ยังไม่จบแค่นั้น นะครับก็ยังโกงเรื่องของการติดคุกด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหมูเถื่อน นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับการส่งออกชิ้นส่วนของไก่ นะครับที่ปรากฏว่าไปเจอถึง หนึ่งหมื่นตู้ นะครับที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกเถื่อน นะครับและก็ปรากฏว่าเป็นญาติของเฉลิมชัยศรีอ่อน
นายสมเกียรติกอไพศาลหรือที่เรียกกันว่าเฮียเกียรติอดีตเลขาส่วนตัวของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถูกพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เข้าควบคุมตัวไปสอบปากคำหลังจากถูกออกหมายจับในคดีความผิดตามพรบศุลกากรพรบโรคระบาดสัตว์ข้อหาอั้งยี่และร่วมกันฟอกเงินนะคะจากกรณีที่ไปพบความเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนไก่ซึ่งนายสมเกียรติปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ
สึกเครียดหรือว่ากังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษ
อ๋อไม่ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ก่อนหน้านี้ได้คุยกับได้คุยกับ
พี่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 
ไม่รู้จักกับเฮียก้าวหรือว่าหรือว่ารู้จักบ้างไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้สอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาตอบก็ได้นะฮะ
ส่วนประเด็นที่พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ สอบปากคำในวันนี้เป็นประเด็นที่ขยายผลถึงข้อกล่าวหาที่ ดี เอส ไอ พบความเกี่ยวข้องนะครับเป็นความเชื่อมโยงระหว่างนายหลี่เซิ่งเจียวหรือว่าเฮียก้าวผู้ต้องหาตามหมายจับอีกคนที่ยังหลบหนีว่าเกี่ยวข้องกันในทางธุรกิจในลักษณะใดครับแล้วก็ทราบกระบวนการนำเข้าส่งออกชิ้นส่วนไก่
ผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับ
ไปประเทศที่สาม
ผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนก็คือ
ที่กลุ่มผู้ต้องหาถูกกล่าวหาหรือไม่
คุณพรคุณยะ
ด้านหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีหมูเถื่อนบอกว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ขยายผลมาจากการตรวจสอบบริษัทชิปปิ้ง
คุณหยางแล้วก็คุณสมเกียรติเนี่ย ได้เข้ามามอบตัวต่อสู้คดีในชั้นสอบสวนนะครับ ซึ่งทั้งสามคนก็
นำเข้าส่งออกหมูเถื่อนครับแล้วก็ไปพบขบวนการนี้ซึ่งเป็นขบวนการที่ใหญ่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องส่วนกรณีที่พบความเชื่อมโยงกับนักการเมืองวันนี้ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนก็คือคุณนวพรคุณและคุณหยางนะครับคุณสมเกียรติเนี่ย ได้เข้ามามอบตัวต่อสู้คดีในชั้นสอบสวนนะครับ ซึ่งทั้งสามคนก็ให้การปฏิเสธนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะไปรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องมานะครับเพื่อที่จะมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไปนะครับก็ในชั้นนี้ก็ อยู่ระหว่างการที่เขากลับไปรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งซึ่งวันนี้ก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อต่อรูปคดีพอสมควรนะครับก็พนักงานสอบสวนก็ ก็จะดำเนินการสอบ สอบสวนสืบสวนขยายผลต่อไปครับ
สำหรับคดีนี้ ดี เอส ไอ ได้ขอหมายจับรวมทั้งหมด ห้า คนนะคะ ประกอบไปด้วยนายสมเกียรติกอไพศาลหรือเฮียเกียรติ นายหลี่ส้นเจียวหรือเฮียก้าวคนนี้เป็นนายกสมาคมการค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเอเชีย นายกรินทร์ปิยพรไพศาลหรือว่ามิกซ์ค่ะเป็นลูกของเฮียก้าววันนี้เปิดเผยชื่อแล้วค่ะคุณเจษฎาเพราะว่าอยู่ในสำนวนอยู่ในหมายจับนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกสองหมายจับก็คือนายหยางยาซุงและนางสาวนวพรชาววัยซึ่งเป็นอีกกลุ่มที่
อืม
ดี เอส ไอ พบพฤติกรรมเช่นเดียวกันก็เข้ามามอบตัวแล้ววันนี้เช่นกันค่ะ
ดูให้ลึกลงไปครับดูความสัมพันธ์ของเฮียก้าวและเฮียเกียรตินะครับเฮียเกียรติเนี่ยเป็นอดีตเลขาส่วนตัวของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนครับส่วนเฮียก้าว นายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของนายเฉลิมชัยทั้งสองคนถูก ดี เอส ไอ ตรวจสอบครับพบว่าเป็นบุคคลที่ได้รับโควต้านำเข้าชิ้นส่วนไก่ก็คือตีนไก่เอามาสวมสิทธิ์ในไทยแล้วก็ส่งออกไปจีนจากกรมปศุสัตว์นะครับโควต้าที่ได้โดยมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเฮียเกียรติเฮียก้าวและนายเฉลิมชัยนั้นวันพรุ่งนี้นายเฉลิมชัยจะแถลงข่าวชี้แจงความชัดเจนครับนัดกับผู้สื่อข่าวไว้ สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้
ดี เอส ไอ นะครับได้มีข้อมูลว่ามีเลขาธิการของอดีตเลขาธิการของรัฐมนตรี นะครับว่าการ ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกหมูเถื่อน นะครับที่ชื่อว่าเฮียเกียรติ นะครับซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการส่วนตัว ของเฉลิมชัยศรีอ่อน นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชื่อมโยงกับขบวนการนำเข้า และส่งออกชิ้นส่วนไก่ นะครับและอาจจะเชื่อมโยงกับหมูเถื่อนที่ ดี เอส ไอ มีการออกหมายจับ นะฮะซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ทำการเข้ามอบตัว และยืนยันปฏิเสธ ว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด ประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องนี้จู่ๆก็ผุดขึ้นมานะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องของหมูเถื่อนเกิดขึ้นนะครับมีการจับตามองว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ไปไปมามานะครับพอมีการประกาศว่าประธานกรรมาธิการตำรวจที่เป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์จะเข้าไปทำการตรวจสอบชั้น สิบสี่ ของทักษิณชินวัตรสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็เริ่มมีข่าวเกิดขึ้นเรื่องของ ดี เอส ไอ จะมีการเอาผิดเรื่องของหมูเถื่อนมีการเอาผิดเรื่องไก่นะครับซึ่งมีผู้ต้องหาอย่างน้อยห้ารายอย่างนายสมเกียรติก่อไพศาลนะครับนายลีเซินเจียวนะนายกฤษแล้วก็อีกหลายคนนะครับซึ่งก็มีการระบุว่าไปเกี่ยวข้องกับนายทุนจีนนะเกิดขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้จะมีการเอาคืนนะฮะพรรคประชาธิปัตย์โดยชั้น สิบสี่ นั้นทำการแผงฤทธิ์นะครับให้ดำเนินการเอาผิดนะญาติของเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังจากมีการส่งคนบุกเข้าไปในชั้น สิบสี่ นะฮะตอนนี้ถึงคนใกล้ชิดทีมงานทั้งหมดถึงเลขาถึงญาตินะครับและพยายามจะมีการเอาผิดกับเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วยนะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองนะครับที่มีนักการเมืองสองฝ่ายเกี่ยวข้องกับนักโทษเทวดานะครับซึ่งเป็นบุคคลพิเศษไม่ใช่พิเศษธรรมดาโกงทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็สารภาพว่าทุจริตคอร์รัปชันจริงนะครับแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับก็ยังโกงเรื่องของการติดคุกด้วยนะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะเป็นการเอาคืนของนักโทษเทวดาเพื่อเอาคืนพรรคประชาธิปัตย์ที่ส่งคนบุกชั้น สิบสี่ เรื่องคงไม่จบแค่นี้นะครับและจะ go so big แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
Kick.